ชิมไปทั่วโลกอะไรสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
The Icon Group
สีลมภัตตาคารเป็นร้าน cook shop รุ่นแรกๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะ แล้วอยู่ๆวันหนึ่งเขาเลิก
ที่ปิดกิจการ เนื่องจากว่าพี่น้องของแม่ต้องการที่จะขายไม่ทำต่อ
ลุงจะพามากินซีเต็กซีตู
นี่สันดั้งเดิมเลย 84 ปีนี่เราขายอยู่ตลอดเลย
มันเป็นแกงกะหรี่ในความทรงจำจริงๆนึกถึงบรรยากาศเก่าๆตอนที่อยู่สีลมเลยป้ายนี้แหละคือเป็นป้ายเก่าแก่ที่ติดอยู่ที่สีลมและเอามายืนยันตรงนี้ว่าเฮ้ยของแท้อร่อยสำหรับในยุคนี้ซึ่งถ้าถ่ายย้อนกลับไปสมัยก่อนก็อร่อยสำหรับในยุคนั้น
โต๊ะเก้าอี้แม้กระทั่งลูกกรงเอาของเดิมมาหมดเลยบรรยากาศยังคงเป็นสีลมภัตตาคารดั้งเดิมสีลมซอย15ครับ
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ The Icon Group ใหม่แอป Big C Plus คูปองเด็ดโดนใจทุกวันถึง 31 ธันวาคมนี้ โหลดเลย
สวัสดีครับวันนี้ลุงจะพามากินซีเต็กซีตูงงดิครับมันเป็นชื่อของอาหารของร้าน cook shop อันนี้คือร้านสีลมภัตตาคารซึ่งเป็นร้าน cook shop รุ่นแรกๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะซึ่งเปิดมาก่อนลุงเกิดอีกนะร้านเนี่ยเปิดมา80 กว่าปีแล้วมากกว่าอายุลุง
สวัสดีครับลุงอ้วนครับสวัสดีครับสีลมภัตตาคารยินดีต้อนรับครับ
พี่เป็นใครมาจากไหนแนะนำตัวเลย
อ๋อได้ครับสวัสดีครับผมสุเชษฐ์ เดชภานุรัตน์ครับเป็นทายาทรุ่นที่3ของสีลมภัตตาคาร
หลายคนจะสงสัยว่าเฮ้ยลุงพูดอยู่ด้วยแหละต้องไปกิน cook shop cook shop cook shop คืออะไรฟังจากเจ้าตัวเลยครับ
ครับจริงๆกุ๊กช็อปเนี่ยมันเป็นอาหารฝรั่งแต่ว่าคนจีนเป็นคนทำเหมือนกับอาหารฝรั่งสไตล์จีนจีนอะไรคือจีนไหหลำคนจีนไหหลำเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้วและมีความปราณีตเหมือนกับศิลปินคนหนึ่งในการทำอาหารจึงนำอาหารฝรั่งมาประยุกต์เป็นสไตล์จีนยกตัวอย่างเช่นสตูลิ้นวัวครับลุงครับไม่ว่าจะสเต็กเนื้อสันสันเนื้อสันที่ลุงมักจะพูดว่าซีเต็ก <laughs> ซีตู
กินซีเต็กซีโตนั่นคือสเต็กกับสตูนะ
ใช่ นะเพราะคนจีนไหหลำเนี่ยมาจากเมืองจีนเนี่ยแล้วพยายามจะพูดให้ออกมาเหมือนกับเป็นธรรมชาติว่าซีเต็กทานซีเต็กหรือซีตูดีครับนายครับอะไรอย่างนี้อันนี้คือความเป็นมาพอภาษาผิดเพี้ยนเนี่ยอาหารเราก็ทำเป็นสไตล์จีนแต่ว่าเครื่องเทศต่างๆเนี่ยออกไม่ได้ออกนมออกเนยมากออกจะเป็นแบบจืดๆคนจีนเลยอันนี้คือความเป็นมาของคำว่ากุ๊กช็อป
คือเป็นเมนูจีนสไตล์ฝรั่งพูดง่ายๆครับ
ใช่ ใช่ครับ
นี่เรามาเห็นดูเมนูอย่างเงี้ยตอนนี้มันเป็นเหมือน modern ทันสมัยนะอะไรคือที่มันเด็ดตั้งแต่เปิดร้านจนขายถึงเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อเหล่านี้เลยครับลุงครับนี่สันดั้งเดิมเลย84 ปีนี่เรา
ขายอยู่ไม่มีเลิก
ขายอยู่ตลอดเลยไม่เปลี่ยนกะหรี่ไก่แล้วก็มีซี่โครงหมูสตูลิ้นวัวปัจจุบันเรามีสตูลิ้นหมูแล้วฮะเพื่อว่าเป็นทางเลือก
ครับ คนไม่กินเนื้อมากินหมูได้
ใช่ ทอดมันกุ้งนี่คือเรากุ้งล้วนรวมไปถึงเรื่องของซุปหางวัวซุปหางวัวเนี่ยท่านอดีตอธิบดีตำรวจเนี่ยชอบมากชอบข้อหางเล็กๆครับเพราะกินแล้วกรึบกรึบอันเนี้ยคือเสน่ห์
ก็แปลกนะสมัยก่อนนะคนเห็นหางหมูหางวัวไม่กินแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นเมนูยอดนิยมเลย
ใช่หาทานยาก
จริงๆครับแล้วที่เรามาเนี่ยอันนี้คือสัญลักษณ์ที่ลุงเกิดไว้แต่แรกว่าคือของแท้ก็คือป้ายดีฮะป้ายนี้แหละคือเป็นป้ายเก่าแก่ที่ติดอยู่ที่สีลมและเอามายืนยันตรงนี้ว่าเฮ้ยของแท้ซึ่งสมัยก่อนตอนย้ายร้านใหม่ๆทุกคนจะพูดว่าใหม่แท้แท้ใหม่แท้อะไรเงี้ยคือมันสับสนกันไปหมดคือหลังจากปิดตัวไปเนี่ยในวงการอาหารเนี่ยอย่างลุงเนี่ยแต่ก่อนลุงจะชอบกินเอ๊ะมันหายไปไหนวะแล้วก็เงียบเงียบไปน่าจะปีนึงเลยนะแล้วอยู่ๆโผล่มาที่นี่พอโผล่ขึ้นมาปุ๊บแต่ละโลกโซเชียลก็มาแล้วคนนู้นพูดทิ้งคนนี้พูดถึงเราก็เลยไม่แน่ใจจนตอนหลังลงมาเองอ๋อเห็นตรงนี้ได้คุยกับพี่เขาโอเคนี่คือของแท้แน่นอน
คือป้ายเนี่ยถ้าพูดถึงตามอายุแล้วเนี่ย80 กว่าปีแล้วทุกวันเนี่ยเราได้ขอท่านมาไว้ที่นี่ในทางกลับกันท่านคุณอาถนัดศรีมีลายเซ็นของคุณ
คุณสันติไม่ช้อย
อา แม่ช้อยมารับรองถึงที่นี่แล้วก็เซ็นให้ที่ป้ายเลยอันนี้คือความเป็นมาว่าสองท่านซึ่งเป็นบุคคลที่มีคุณค่าทางด้านอาหารมากเนี่ยรับรองว่านี่คือของแท้สีลมภัตตาคาร ช่วงใหม่ๆที่เปิดเนี่ยลูกค้ามีข้อสงสัยว่าเอ๊ะย้ายมาจริงไหม
ใช่ใช่ไหม
เหตุผลที่ผมนำรูปคุณตาคุณยายมาจะสังเกตได้ว่ารูปเดิมซึ่งเป็นต้นกำเนิดของสีลมภัตตาคารเลยนำท่านมาด้วยนะอันที่สองก็คือพวกเฟอร์นิเจอร์เก่าๆเนี่ยไม่ว่าโต๊ะเก้าอี้ไม่ว่าเป็นพัดลมไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ปลั๊กแม้กระทั่งลูกกรงเอาของเดิมมาหมดเลยครับ
ได้ลูกโป่งเนี่ย
ครับรวมถึงบรรยากาศยังคงเป็นสีลมภัตตาคารดั้งเดิมสีลมซอย15ครับ
ซึ่งบอกตรงๆเลยว่าร้านเนี่ยถ้ามานะจะกินอยู่ทุกครั้งที่มาก็คืออะไรรู้ไหมเจ้ากะหรี่ไก่เขาจะกินกับขนมปังทาด้วยเนยสดแล้วไปจิ้มซอสกะหรี่ เด็ดอีกเมนูหนึ่งก็คือเจ้าซี่โครงหมูคือเขาเรียกว่า pork chop แล้วก็ขาดไม่ได้คือเจ้าสลัดเนื้อสันเดี๋ยวลงขอดูทีเด็ดเจ้าสามเมนูนี้ขอลุยครัวหน่อย
ได้เลยครับลุงครับ
ได้นะครับ สวัสดีครับนี่ครับคือภรรยาคุณเจี๊ยบซึ่งเข้ามาคุมครัวกับลูกชาย
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่ากำลังสืบทอดต่อเป็นรุ่นที่
ได้ข่าว
4 นะคะ
นี่คือลูกชายฮะรุ่นที่ 10วันนี้จะทำอะไรเมนู
สลัดเนื้อสันนี่เคล็ดลับของการทำสลัดเนื้อสันคือเราต้องเปิดไฟให้ร้อนจัด
สลัดเนื้อสันนี่เป็นสไตล์จีนแบบนี้นะเขาไม่ได้เอาไปฟิวแบบฝรั่งนะฮะนี่ลงทอดแป๊บเดียวได้เห็นไหมฮะตกไฟแรงๆลงไปไม่ถึงนาทีเลยนี่เราจะลงรอบสองเพื่อให้ผิวมันเกรียมขึ้นมาครับ
ต่อไปเป็นซี่โครงหมู pork chop นะครับ
เขาจะเป็นเอาหมูเนี่ยไปชุบขนมปังชุบแป้งทอด
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอ
นี่แหละมาที่ไรไม่มีพลาดใช้มือเลยจกมากินแบบ cook shop จีนสไตล์ฝรั่งทุกทีมันจะกินแค่นี้นะแต่ไม่มันต้องต่อด้วยนี่ครับ นี่เลย นึกถึงบรรยากาศเก่าๆตอนที่อยู่สีลมนะลงเข้าไปนั้นจะต้องตัวนี้เลยแต่ตอนนั้นชามจะใหญ่มากขนมปังจะเป็นก้อนนุ่มไปถึงจกจิ้มจิ้มจิ้มโคตรอร่อยเลยเวลานี้ไม่ต่างกันมันเป็นแกงกะหรี่ในความทรงจำจริงๆครับมันแตกต่างจากกะหรี่แขกกะหรี่ฝรั่งอะไรมันกลมกล่อมแล้วกินกับขนมปังเข้ากันมากนี่แหละคือรสชาติของ cook shop อันนี้ก็คงเป็นสตูลิ้นวัวดูความนุ่มของเขาเนี่ยผมโดนนิดเดียวเลยนะเป็นรูเลยนุ่มมาก นุ่มมากๆเลยอันนี้ใช้เวลาตุ๋นนานไหมฮะ
ค้างคืนนะครับเดิมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องมาย่างมาขูดให้หนังวังผืดเนี่ยออกนะฮะและกลิ่นเนี่ยต้องมีเครื่องเทศ
มันจะเป็นสไตล์ออกเปรี้ยวของซอสมะเขือเทศสตูนี่มันก็ต้องเป็นรสเปรี้ยวนิดๆนำของมะเขือเทศแต่ที่นี่เขาก็บอกว่าใส่
cinnamon
cinnamon ลงไปด้วยซึ่งเป็นกลิ่นอายของจีนกับฝรั่งส่วนอันนี้ก็เลยเมนูยอดฮิตที่ถ้ามาแล้วไม่กินไม่ได้เลยเขาเรียกกันหลายอย่างบางที่ก็เรียกว่าเป็น pork chop บางที่ก็เรียกว่าเป็นอะไรนะ
ซี่โครงหมู
ซี่โครงหมูแต่ว่าในเมนูเขา pork chop ซึ่งเมนูเนี่ยบอกเลยลุงโคตรชอบเลย ความอร่อยของตัว pork chop เนี่ยอันนี้มันองค์ประกอบหลายอย่างไม่ว่าเป็นแป้งหรือขนมปังบดที่ผสมผสานพี่เขาบอกขนาดขนมปังเขายังเอามายีเองเลยแล้วไปตากแดดเองแล้วพอกัดไปนะลายนิดๆของหมูที่ติดกับแป้งโคตรอร่อยเลย
ใช่ครับ
สีลมภัตตาคารในสมัยก่อนฮือฮามากใครเปิดเข้าไปกินเที่ยงนะบางคนทำงานก็ออฟฟิศเพราะราคามันไม่ได้สูงคือเป็นที่กินของคนทุกระดับชั้นเลยนะแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเขาเลิก เกิดอะไรขึ้นครับตอนนั้น
คือช่วงนั้นเนี่ยที่ปิดกิจการเนื่องจากว่าพี่น้องของแม่ต้องการที่จะขายไม่ทำต่อ
ขายที่
ขายที่ขายตึกไปไม่ทำต่อผมเองในฐานะที่เป็นรุ่นที่3เห็นว่าชื่อเสียงยังมีอยู่ก็เลยรับมาทำในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่สูญญากาศครับที่รับมาทำเนี่ยเราต้องหาที่แล้วก็ปรับปรุงสถานที่ก็คือที่นี่ครับใช้เวลาในการปรับปรุงช่วงระหว่างที่ปิดร้านเดิมแล้วเนี่ยมาถึงที่นี่ประมาณ8เดือนช่วงนั้นคือช่วงหายไป
หายไป8 เดือนแล้วก็มาโผล่ตรงเนี้ยพอโผล่ปุ๊บทุกคนมันก็เดาไปต่างๆนานาเอ้ยเลียนแบบไม่นอนนี่นั่นนี่อะไรไปนะก็10 ปีแล้วเขารู้ก็ตั้งนานแล้วแต่ลุงก็มาเอาความกระจ่างให้รู้อีกทีว่าเอ้ยอันนี้มาได้เลยเหมือนเดิมสีลมภัตตาคารยังอยู่ที่นี่มาก็ได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นสเต็กเนื้อหรือที่ลุงชอบพูดใหญ่ๆว่าซีเต็กอันนี้เด็กๆคือสเต็กสมัยเด็กๆแต่ก่อนกินไม่รู้หรอกฮะว่ามันเป็นของไหหลำหรือเป็นของกุ๊กช็อปอะไรเงี้ยสมัยก่อนจะไปเจออาหารพวกนี้ตามโรงแรมซึ่งเขาจะบอกแล้วที่นี่สเต็กไม่ได้คิวเอาไปใส่ในกระทะร้อนๆน้ำมันจะชาแล้วก็ราดด้วยน้ำเกรวี่สเต็กนะฮะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวลองดู อันเนี้ยรสชาติเข้มข้นกว่าตัวสตูด้วยมันจะโดดออกมาเลยเพราะมันมีทั้งมะเขือเทศหอมใหญ่ปนอยู่ในตรงนี้ถือว่าเป็นเมนูเด็ดที่มาแล้วต้องสั่ง ส่วนเมนูนี้นะไม่ค่อยมีคนทำหากินยากมันคือสตูหางวัวมาลองกันสเต็กหางวัวเอ้ยสตูกินกันมึนแล้ววันนี้ โอ้นุ่มนุ่มนุ่มเรียกว่าทำออกมาดีมากไม่เละนะ เอาเราก็บรรเลงกันต่อไปอันนี้ก็คือซุปหางวัวซึ่งปกติทั่วไปมันจะเห็นเป็นใสๆแต่ที่นี่ออกข้นนะข้นแล้วก็ใส่เป็นมักกะโรนีด้วย
ใช่ครับ
รสชาติมันนัวๆไม่โดดความหอมลงตัวความหวานของซุปของเนื้อกระดูกล้วนๆเลยไม่มีกลิ่นอะไรที่แปลกปลอมเลยหอมหวานอ่ะคือมันเป็นความหอมหวานของเนื้อเลย ส่วนนี้อะไรฮะที่เด็ดของกุ๊กช็อปอีกอย่างคือสลัดเนื้อสันอันนี้เป็นสลัดน้ำใสนะ การที่จะมากินสเต็กที่นี่หรือเรียกซีเต็กที่นี่อย่าไปวาดฝันว่าเฮ้ยเนื้อมันนุ่มละลายในปากวากิ้วอย่างนั้นไม่ใช่แต่มันเป็นเนื้อส่วนหนึ่งที่ว่าไม่ได้เหนียวจนเกินไปนักแล้วก็ในการแล่ช่วยให้ความนุ่มมันเกิดขึ้นมาแต่ไม่ได้นุ่มมากแล้วเอาไปทอดเดี๋ยวเดียวซึ่งทำให้ความฉ่ำของเนื้อเนี่ยยังอยู่ครบกินเข้าไปไม่ใช่เหนียวจนเคี้ยวไม่ได้แต่ขอพูดว่าเหนียวแต่เหนียวแบบเคี้ยวขาดเข้าใจนะเขาว่าเหนียวเคี้ยวขาดกลืนได้กับเขาโคตรเหนียวกินไม่ได้ขายทิ้งคนละอย่างแต่อันนี้คือเหนียวแต่เคี้ยวขาดรสชาติฉ่ำความฉ่ำของเนื้อนี่ออกมาพิเศษครับ
วันนี้เราตั้งใจ ที่จะสืบทอดต่ออาหารสไตล์กุ๊กช็อปเพื่อให้ลูกค้าเก่าแก่นะครับรวมถึงหนุ่มสาวด้วยฮะลุงครับได้มาลองลิ้มชิมเราตั้งใจว่าเราจะเปิดรุ่นที่ 4 ที่บ้านสีลมซอย 17 ในช่วงปลายปีนี้ครับลุงครับ
ก็ติดตามกันคุกช็อปไม่ได้หายไปจากบ้านเรางั้นวันนี้ก็ฝากร้านเรียบร้อยแล้วอยู่บรมราชชนนีปากซอย 59 คือถนนบรมราชชนนีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชิมไปทั่วโลก